บางมื้อก็มาผีบางมื้อก็ไปเฮือนตา
ใช่เอามันมันต้องจับให้ได้เลย
เอาขึ้นไป
มัดข้อ
ขึ้นไปมาไป
มันเสือกมันบ่พอมันน่ะจ้ะ
เดี๋ยวพอดีมาพอมันมันพอเยอะเอาว่าเอาว่างขึ้นรถก็ได้แล้วล่ะว่างขึ้นรถ
มาเลย
นะเดี๋ยวไป
แล้วลูกน้องจะมาทางหลัง
เอาไป
มาดู มาดูตรงเรียบร้อย
สอนมันบอกครับ
ส่วนข้างใต้น้ำนี่ก็ดีเด้อสอดเข้าไปข้างใต้
แล้วก็จะเอาสอดนี่แหละ
อืม
มันแล้วก็จะสอดใส่ไม้หามไปเลย
นางแมว
เอามาอีกก้อนนึงมัดมัดใต้สุดมา
ใช่ใช่ใช่
เอามาอีกเอามัด เอามาเอามาเอาใต้สุดเลย
ว่าแล้ว
จับใต้กระดานให้เออจับกระดานกันสิ จับใต้กระดานนั่นใต้กระดานนั่นมือน่ะจับใต้กระดาน เดี๋ยวมันพวกเลย ใช่ใช่จับใต้กระดานเออนั่นแหละจับใต้กระดาน นั่นแหละไป เอาดีๆ เอาแล้วเอา เสือดาว ไปส่งพระนากบไซเตส เพื่อได้ดำเนินการต่อไป นะครับ ขอบคุณท่านผู้การสุวิทย์นะที่ได้ประสานงานแจ้งมา เราจะย้าย ให้ไปอยู่ในการครอบครองดูแลของหน่วยงานไซเตสจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งได้มีการประสานท่านท่านหัวหน้ากบหัวหน้าไซเตสเรียบร้อยแล้ว เอาวางลงก่อนเอาเอาวางลงก่อน เอาเอาวางกระดานขึ้น ค่อยๆยกมาก่อน ช่วยยกมาก่อน เอายกได้ยกได้ ยกมาหมุนมาเอามาทางนี้ นะครับมาส่งทางนี้เพื่อจะได้ถ่ายในในในกรงต่อไป
ไปไป
ข้ามไปข้ามไป
เออ
ค่อยๆวางลง ค่อยๆวางแล้วก็หาช่องทางเปิดตรงนี้แล้วก็ เปิดให้เข้าประตูตรงนี้
เปิดยังไงมันถึงจะไม่ออก
ยกตรงนี้ยกตรงนี้ตั้งขึ้นมาได้เอาตรงนี้แนบแล้วก็เจาะช่องแล้ว
ประตูมันอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีประตูนี่เดี๋ยวนะมันมันมันเปิดได้อยู่
นี่ทำไงจะจับได้
กินนี่ป่ะ กินตัดตัดพอไปรูนะนะกินไปเดี๋ยวพอไปรูแล้วก็แตะใส่ตัวนี้เลยนะนะ
เออ
ตัดเลยไม่เป็นไร
หรือตรงนี้ตรงนี้ได้ มันเป็นรูครับ ตรงนี้ได้ก็เอาเอาตรงนี้ดิ
อ่าเห็นไหมคือลักษณะนี้
ต้องจับไป
จับเด้ เรียกเรียก
โอ้ยความควรกลางว่าเดี๋ยวเงียบเนาะ รุดไหมดีที่ว่าเป็นน้ำเอาท่านได้ไหม
อืม
ไปเลยตายแล้วกูครอบกลาง
มือมัดอย่างนี้มัดทางโบมีจาน
แล้วก็ทางยางนี่ก็มัดนี่ก็มัดก็จะหมดไปเลย
คือเมื่อไหร่